การซื้อซ้ำโดยการเพิ่มแต้มพิเศษให้สมาชิกเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ Bplus POS ทำได้ เช่น ให้เพิ่มจากเดิมที่จะได้แบบขั้นบันได ถ้าซื้อไม่เกิน 10,000 บาท ได้แต้มเพิ่ม 2% ถ้าซื้อมากกว่า 10,000 บาท แต่ไม่เกิน 20,000 บาท ได้แต้มเพิ่ม 4% ภายในช่วงเวลาจัดรายการที่หมดเวลาก็จะหยุดการให้แต้มเพิ่มทันที เรามาดูการขายจริงกัน บิลใบนี้สมาชิกมาซื้อใส่รหัสสมาชิกทำการขายยอดรวม 1,230 บาท จะได้แต้มเพิ่มจากช่วงยอดขายภายใน 10,000 ได้เพิ่ม 2% คือได้แต้ม 24 แต้มพิเศษ โดยโปรแกรมคำนวณให้อัตโนมัติ และแสดงให้เห็นที่หน้าจอและสลิปใบเสร็จ ในบิลจะแสดงแต้มทั้งหมดที่สามารถจะได้รับแบบอัตโนมัติ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายขาย 085-234-5980 Line @SALEBPLUS